ครับก็จบไปแล้วนะครับ ฟุตบอลรอบรองชนะเลิศอาเซียนคัพ ซูซูกิคัพ 2020 ครับ อินโดนีเซียชนะสิงคโปร์ไป 4 ประตูต่อ 2 นะครับ ก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับ ไม่ทีมไทยก็เวียดนามครับ เพราะว่าไทยกับเวียดนามก็จะเตะรอบรองชนะเลิศกันในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ครับ ฟุตบอลอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศระหว่างไทยกับเวียดนามนั้นเตะกันมาแล้ว 1 นัดครับ ไทยชนะ 2-0 ในการเตะวันพรุ่งนี้นะครับ ไทยกับเวียดนามจะเป็นการเตะกันรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นนัดที่ 2 ทีมไทยเพียงทำแค่เสมอก็จะได้เข้าชิงกับอินโดนีเซียแล้วนะครับ ก็ติดตามให้กำลังใจทีมชาติไทยต่อไปในวันพรุ่งนี้ 26 ธันวาคม 2564 มีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ